มีการพบว่าที่สถานบำบัดผู้ติดยาเสพติดที่ตำบลห้วยน้ำขาว อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่เนี่ย มีผู้สงสัยว่าจะติดแล้วก็ป่วยเป็นโรคไข้กาฬหลังแอ่นนะคะ สงสัยอยู่ สามสิบเอ็ด คน
อืม
อันนี้เป็นคำชี้แจงจากนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกระบี่นะคะ
ครับ
ก็ให้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นที่อยู่ในสถานบำบัดเนี่ยนะคะ ไปตรวจ ตอนนี้สิ่งที่กำลังเฝ้าระวังกันก็คือไม่อยากจะให้โรคไข้กาฬหลังแอ่นเนี่ยระบาดไปยังพื้นที่อื่น นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขยืนยันในเบื้องต้นตอนนี้ว่าสามารถที่จะควบคุมพื้นที่ได้เพราะว่าพอมีข่าวออกมาแบบนี้เนี่ยหลายคนก็กลัวแล้วก็กังวลนะว่าโรคมันจะกระจายออกไประบาดออกไป
อืม
ตอนนี้ที่กังวลแล้วก็เฝ้าระวังก็คือผู้ที่เดินทางเข้าออกสถานที่ปิดกั้นแล้วก็ญาติของผู้ที่เข้าไปรับการบำบัดยาเสพติดเพราะว่าจะมีคนที่เหมือนญาติเข้าไปเยี่ยมอะค่ะ
ครับ อืม
เดินทางเข้าไปแล้วก็เดินทางกลับออกมา